เรียนภาษาจีนผ่านอักษรจีนที่ใช้บ่อย 3500 คำ วันนี้มาถึงอักษรที่ 52 อักษรที่ 52 คือคำว่า 亡 นะครับผม คำนี้จริงๆก็มีรูปร่างเหมือนคนเหมือนกันนะครับ จะเป็นลักษณะของคนที่นั่งอยู่แล้วก็ถือโล่ไว้นะครับ จะสังเกตว่ามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ถือโล่ไว้ โดยความหมายดั้งเดิมของมันเนี่ยก็คือหนีนะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่ทหารจะหนีใช่ไหม เขาก็คงทิ้งอาวุธแล้วก็เอาแต่ที่ป้องกันตัวเอาไว้ใช่ไหม ก็เลยหนีไปนะครับ ดังนั้นคำว่า 亡 เนี่ยก็เลยแปลว่าหนีนะครับ อย่างเช่น 亡命 亡命 ก็คือหนีเอาชีวิตรอด 逃亡 逃亡 ก็แปลว่าหนีเหมือนกันนะครับผม ทีนี้นอกจากหนีแล้วนะครับ พอหนีปุ๊บใช่ไหม ก็คนก็หายใช่ไหมครับผม ดังนั้นคำว่า 亡 เนี่ยยังสามารถแปลว่าสูญหายก็ได้นะครับ มันมีสำนวนจีนสำนวนหนึ่งที่คล้ายๆกับสำนวนไทย วัวหายล้อมคอก แต่ภาษาจีนจะใช้คำว่าแพะนะครับ 亡羊补牢 亡羊补牢 ก็คือเกิดปัญหาแล้วค่อยแก้ไข ก็ไม่สายเกินไปนะครับ และความหมายสุดท้ายของคำว่า 亡 นะครับ แปลว่าสูญเสียชีวิตนะครับ ก็คือเสียชีวิตนั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยเวลาคุยกับคนจีนคำว่า 亡 เขาจะนึกถึงอันนี้ขึ้นมาเป็นความหมายแรกเลยนะครับ มันก็แปลว่าเสียชีวิต ยกตัวอย่างเช่น 死亡 死亡 ก็คือการตายนะครับ 阵亡 阵亡 ก็คือการเสียชีวิตในสนามรบ 伤亡 伤亡 伤 ก็คือบาดเจ็บ 亡 ก็คือเสียชีวิต ก็คือผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต คำว่า 伤亡 เนี่ยก็จะมักจะเจอในพวกข่าวต่างๆ ที่เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างนี้ ก็จะได้ยินคำว่า 伤亡 นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ